สวัสดีทุกท่านด้วยครับผมสวัสดีคนก็อยู่กับรายการ Spear Studio นะผมโอเคครับก็มาต่อกันกับ Minecraft One Piece นะโอเค นะครับผมก็สังเกตครับว่ามีอะไรเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะก็คือผลไม้ปีศาจผมอะมันหายไปแล้วครับผมเพราะว่าผมเนี่ยผมไปเล่นนอกรอบมาผมไปเล่นเก็บโดริกิมาครับผมนี่นะครับแล้วก็ผมเกิดตายนะเพราะว่าผมจมน้ำเรือแตกครับผมแล้วคนแบบอะไรนะคนที่กินผลไม้ปีศาจครับผมมันว่ายน้ำไม่ได้ไงนั่นแหละครับ ผมก็เลยจมน้ำตายครับนั่นแหละครับโคตรอนาถเลยครับผมโอเคครับก็เอาเป็นว่าเรามาต่อกันเลยครับผม ซึ่งของมันก็ได้มาบางส่วนนะโอเค ครับผมผมเก็บดาบไปก่อนครับที่ได้จากการเล่นนอกรอบนะครับผมโอเคครับผม นี่ครับผมเจอนี่ครับเป็น เดนมูชิครับผมก็คืออะไรนะมันคืออะไรวะ หอยทากสื่อสารนะผมเอาไว้รับเคสนะ เอาเป็นว่าครับ part นี้ครับเราจะมา เอาไงดีอะ เดี๋ยวผมดูเนี่ย ครับก็คือ key ผมหายแล้วนะครับเนี่ย key ที่เอาไว้เปิดกล่องเนี่ยครับอันนี้ครับ ไหนนะให้ดูครับ key ครับเนี่ยเพราะว่าผมตายครับ key มันจมน้ำหายไปนะผมหาไม่เจอครับผมก็แปลว่า key ผมหายไปแล้วนะ ก็แปลว่า part นี้ครับเราจะมาทำการนี่ครับ ส่งเคสนะครับผมเดี๋ยวดูเคสก่อนอันนี้อะไรเนี่ย marine จัดการ marine 10 คนโอเคมา เอาไงดีวะฮึบแล้วไงอ๋อ คือยังไงวะคือต้องไปฆ่าพวกทหาร10 คนใช่ไหม อ๋อเดี๋ยวดูก่อน อ๋อโอเคครับคือเราต้องไปฆ่าพวกทหาร10 คนใช่ไหมครับ เอาเป็นว่าผมรอมืดครับแล้วนอนกันก่อนครับผมแล้วค่อยไปฆ่ากันพรุ่งนี้เช้านะโอเค ชึบชึบชึบแต่ทำฟาร์มกันครับ ฟาร์มที่มีตั้งนานแล้วไม่ได้ทำเลยนะครับผมโอเค โอ้โหแค่เรามันยัง bug เหมือนเดิมเลยวะ <laughs> โอเคครับผม bug ลืมแหลกก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวอันนี้หินแครูนะผมซึ่งผมก็ไปขุดเพิ่มมานะนิดหน่อยนะครับผมเดี๋ยวรอมันมืดครับผมชึบโอเคนอนแล้วนะโย ฟัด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 ไม่ใช่ละนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยว เรามากันต่อครับผมเราไปหาค่า ทหารเรือ10 คนกันก่อนนะผมชึบชึบ <laughs> ซึ่งคนร้ายปีศาจแล้วก็คีย์แล้วก็หายไปแล้วนะ แต่ผมก็ไม่เสียใจแล้วมากนะคือตอนมีผลร้ายปีศาจแล้วผมบอกเลยมันยากมากอะนะครับคือมันว่ายน้ำไม่ได้ครับผมจมน้ำทีเดียวนี่คือจบเห่เลยครับ ผมว่าจะลง mod เรือเพิ่มครับเป็น mod บังคับเรือเดี๋ยวค่อย เราดูกันอีกทีนะว่าจะลงตอนไหนครับผม เอาเป็นว่าเราหาเก็บทหารเรือแถวนี้ก่อนนะครับผมซึ่งไม่มีทหารเรือเลยมันจะไม่แต่โจรสลัดนะโอเค มันโจรสลัดเราคือ ไม่คือใครเราคือใครวะ โอเคไม่รู้เหมือนกันเอื้อ เก็บไปก่อนนะครับผม ซึ่งเนี่ยถ้าเราทำภารกิจนะผมเราจะได้อันนี้มาครับ เป็นบอลบราวตรีครับผมก็คือค่าหัวนั่นเองครับผม เราจะมีค่าหัวกันแล้วนะครับสุดยอดในทหารเรือโอ้อยากฆ่าพวกนายมานานแล้วไม่ทหารเรือบ้า เราไปฆ่าทหารเรือนะครับผมอันนี้ไม่ โอเคนะครับทหารเรือไปดิ เอออย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้นายยิงลาโอ้โหนายเป็นคนแงะไปหนึ่งขอเวลานอก <laughs> มีการขอเวลานอกด้วยเว้ยโอเคชึบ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 โอเคกระโดดชึบลงไปดิตอนไม่ได้อีก โหเดี๋ยว โอเคยังอยู่นะครับ อะไรเนี่ยแค่ทหารเรือเราก็แพ้เนี่ย <laughs> โอ้อนาถแท้ผม หรือว่าผมจะไปนั่งเก็บเคสอยู่ตรงเรือดีครับ เอาไงดีวะ ไม่เป็นไรครับเก็บเท่านี้ก็ได้ก็น่าจะได้ครับผมแค่10ตัวเองนะโอเค คือถ้าเรามีผลไม้ปีศาจนะผมมันจะง่ายกว่านี้นะแต่ว่า อะไรอ่ะ คือมันเล่นผลไม้ปีศาจในทะเลไม่ได้ดินั่นแหละนะครับ คือง่ายๆครับคือมันเอาผลไม้ปีศาจลงทะเลไม่ได้เองครับผมจบเหเลยครับผม โหทำไมหอยทากสื่อสารเยอะจังเนี่ย มันเยอะมากเลยเนี่ยโอเค ทหารเรือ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 เฮ้ยเราฆ่าได้กี่ตัวแล้ววะ2ตัวใช่ไหมโอเคเรา เฮ้ยฆ่าไป2ตัวแล้วนะครับ มันเกิดไหมเนี่ยพวกทหารเรือเนี่ยทำไมเกิดแต่หอยทากเอ้ยทำไมเกิดแต่โจรสลัดนะครับผม ทหารเรือจงเกิดเย่เย่โยฮูยิปปี้สตรอเบอรี่จูสายปืนเยอะจังวะโอเค นะครับผม เดี๋ยวผมขอดูกันครับว่ากระสุนปืนมันคราฟไงกระสุนปืนกระสุนปืน ชึบอ๋อเหล็ก3แล้วการพอเดอร์โอเค ซึ่งเดี๋ยวผมกลับบ้านไปทำชุดเกราะดีกว่าครับถ้าพูดถึงเรื่องเหล็กนะครับผม โอเคครับ ชึบชึบชึบเหล็กอยู่ไหนเหล็กอยู่ไหนเหล็กอยู่ไหน เหล็กอยู่ไหนอู้เหล็กเหล็กเหล็กจ้าพี่มาแล้วจ้าทุยไม่ใช่ครับผมปึ๊บปึ๊บผม อะไรนะกระโดดตีแรงมากอ่ะได้เมตร19เลยนะกระโดดตีเนี่ยเปล่า เอาสวัสดีเขานักสื่อสาร โอ้โหสวัสดี ทหารเรือทำไมทหารเรือไม่เกิดเลยล่ะเนี่ยเฮ้ยโอเคเอาเป็นว่าเราคัดคลิปมาแล้วกันนะเพราะว่าทหารเรือมันไม่เกิดเลยนะครับผมฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โหผมไม่ไหวแล้วเราไป รับคลิปอื่นดีกว่าไหมมันน่าเบื่อ รอทหารเรือเกิดอ่ะผมไปหาทำ quest อื่นดีกว่าครับผม มันอะไรวะเนี่ยโอ้สวัสดี โอ้โหถ้าแบบ มีเคสให้ฆ่าตัวสลัดนี่เอ้ยช่างเถอะครับ นะโอเค นะครับผมเดี๋ยวเรากลับ กลับอะไรนะกลับบ้านก่อนนะไปรับเคสใหม่นั่นเองครับผมไปหารับเคสอะไรนะเคสอะไรวะเคสอื่นนะผมอ่ะ ชึบชึบชึบโอเคครับว่ายน้ำกลับบ้านพรุ่งนี้ผมเป็นมนุษย์เงือกดีกว่าวะมันน่าจะว่ายน้ำเร็วแบบไปไหนก็ไม่ต้องใช้เรือใช่ป่ะอะไรประมาณนั้นครับผม อึ๊บ finish ไม่ได้เว้ยมันขาดไป4คนเอง โอเคทำเคสอื่นดีกว่าครับเอาเป็นอาลองอาลอง อาลอง อาลองเอา โอ้ต้องเสร็จเคสก่อนเหนียววะโหน่าเบื่อโอเคครับเอาแบบ ผมไปหาค่าทหารเรือมาแล้วผมจะตัดคลิปมานะผม โอเคผมหลังจากที่ผมไปฆ่ามารีนมาครบแล้วนะก็คือฆ่าทหารเรือเลยครับครบแล้วนะครับก็มืดเลยนะครับ <laughs> กว่ามันจะเกิดอ่ะนะครับผมโอเคส่งเคสก่อนนะครับ finish แน่นแล้วครับผมขอค่าหัว100เฮ้ยโอเคเรานอนกันก่อนนะผม ชึบชึบชึบ โอเคครับผมเดี๋ยวผมทำฟาร์มก่อนนะเห็นฟาร์มขึ้นละนะครับชึบชึบโอเคเดี๋ยว เก็บพวกนี้ก่อนเอ้ยแต่ผมอยากทำกล่องเพิ่มว่ะเอาแบบกล่องเอาไปเก็บดาบพวกทหารเรือเนี่ยมันเยอะมากนะครับโอเคค่อยทำกล่องเพิ่มแล้วกันนะครับ ชึบทำไมมันบั๊กกันเนี่ยเอ้ยขนเอ้ยโอเคครับผมปึ๊บปึ๊บเก็บก่อนนะครับชึบ มันได้เสียงซอมบี้อ๋อเนี่ยซอมบี้วะดิวะดิซอมบี้วะดิซอมบี้ ดาบนี่หนามากครับผมยังไม่ลดเลยนะใช้มาตั้งนานนะครับผมโอเค เป็นว่าเดี๋ยวผมทำเคสก่อนนะครับเอาเป็นเคสอาลองเย่ชึบ วู้โหเลือดเท่าไหร่เนี่ยอาลองนี่ใช่ไหมอาลองเลือด101เย่ โหเลือดเยอะมากเดี๋ยว สบายอ่ะยืนตบเนี่ยเอ้ยอย่าเข้ามานะเว้ยอาลอง ง่ายดีเนาะ สบายเว้ยยืนตบอย่างเงี้ย เอ้ยมันวาร์ปด้วยเว้ยอาลองเนี่ย skill มันก็มีอยู่นี่หว่าแต่ว่า เราอยู่บนบกครับ <laughs> อาลองมันเป็นมนุษย์เงือกใช่ไหมงั้นแหละเพราะว่ามนุษย์เงือกมันเก่งในน้ำอ่ะแต่เราเป็นมนุษย์ไงเข้าใจปะ บนบกอะไรนะบนบกคือถิ่นของข้าเว้ยอาลองรู้จักเปล่าเย่ชนะแล้ว เก็บเวลมามีเวลปะวะ ชึบชึบชึบโอเค นะครับผมเดี๋ยวผมไป ส่งเคสก่อนนะครับ เคสอาลอง finish โอเคได้มาค่าหัวมา10,000เอ้ย1,000แล้วก็ได้เงินมาเงินทำอะไรได้วะไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ทำดีๆ อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อ พวกมิเตอร์เอามิเตอร์วันแล้วกันชิบทูมโอ้โหระเบิดเลยครับไหนว่ามิเตอร์วันอ๋อนี่ไง เดี๋ยว มิเตอร์วันมากินผลไม้ปีศาจไปไหมครับแต่ทำไมมันยังว่ายน้ำได้ครับ สมจริงมาก <laughs> โอเคครับแล้วก็นั่งตบมันอยู่อย่างนี้เลยครับเฮ้ยผมได้ดาบอาลงมาวะ เนี่ย โอ้ได้ไป16เยอะกว่าอันนี้อีกโอเคใช้อันดาบลงไปนะครับผม โอ้โห ตีแรงมากดาบอลองเดี๋ยวเก็บดาบสโมเกอร์ไปเลยครับ มันกระโดดตีได้ป่าวะ คิดคอนไม่คิดคอนด้วย มัน หมูมันไม่อันนี้เลยครับมันไม่ดูเดือดเลยครับผม โอ้โหเอาเป็นว่า part นี้แล้วก็เก็บพวกนี้ไปก่อนแล้วกันนะแต่ part หน้าเราค่อยไปบุกเรือกันต่อนะครับผมคือทองผมหายเอ้ยคือกุญแจผมหายเลยไม่ค่อยมีอารมณ์บุกเรือสักเท่าไหร่นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรื่องทองผมค่อยไปขุดเอาน้องหลอกก็ได้นะผม เมื่อกี้ใครนะมิโตวันใช่ไหมโอเค โอ้โหค่าหัว 10,000 เบลลี่ เยอะมาก มิสเตอร์ซีโร่คอกก็ได้ใช่ไหมนี่ เอ้ยคอกก็ได้เราต้องใช้ฮะ คือคอกก็ได้ครับมันกินผลไม้ปีศาจไปครับซึ่งมันเป็นสายโลเกียผมในการ์ตูนนะถ้าเราอยากโจมตีครับผลไม้ปีศาจสายโลเกียผม มันต้องใช้ฮาคิครับผมซึ่งผมยังไม่มีฮาคินะ ผมเลยไม่ทราบว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่าครับเอ้ย ผมเลยไม่ทราบว่า ผมจะโจมตีมันเข้าหรือเปล่าครับผม เอาเป็นว่าเรายังไม่สู้กับมันตอนนี้แล้วกันนะครับผมโอเค เอาเป็นว่าเราผมแบบมีฮาคิก่อนใช่ไหมแล้วค่อยมาสู้กับมันนะสำหรับคอกโกดานะผม อันนี้ใครเนี่ย ไม่เอา ใครวะเนี่ย <laughs> บานาน่าเอาช่างมันครับมิเตอร์ไฟมาเย่ โหยมันเอา เอาตายซะงั้นเข้าหัวยังอยู่โอเค แล้วเมื่อกี้ผมโดนอะไรอะครับ คือเมื่อกี้ผมโดนอะไรอะครับนะ มันผมไม่รู้เหมือนกันนะว่า skill ของมิสเตอร์ไฟมันคืออะไรอะผมมันจะเป็นระเบิดนะ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมโอเคส่งเคสได้ไหม มิสเตอร์ไฟ อ่ะไม่ได้ครับผม เอาไงวะ cancel ไปแล้วก็รับใหม่โอเค มันระเบิดได้อะเดี๋ยว เราเข้าใกล้อูนั่นไงนั่นไงโอ้โหเหลือ2ขีดเย็ดเด้ม โอ้โหเอาเป็นว่าผมยังไม่ทำมิสเตอร์ไฟแล้วกันนะครับ มิสเตอร์ทีนี่ทำยังวะโอเคมิสเตอร์ทีมา ชึบชึบชึบเก็บนี่ไปก่อนเดี๋ยวทีวะดิ จ่อโอ้โหมันตีแรงมากนะครับ <laughs> เดี๋ยวแสดงว่าตัวอื่นมันก็ต้องตีแรงประมาณนี้ดิโอ้โห กินก่อนกินก่อนกินยามหน้ากินยามหน้าชิบเดี๋ยวเข้ามานะเว้ยเอ้ยเอ้ยโอเค ง่ายมันปบกล้วยเข้าปากเนี่ยครับ ผมว่าผมลอง เอาคอกโคไดมาดีกว่าครับผม คอกโคไดมา เย่คอกโคไดคอกโคได โอ้โหเดี๋ยว เอาไงดีวะ ลองตีดูก่อนไหม คอกโคไดคอกโคไดขึ้นมาทำไมหน้าตาแปลกๆวะเนี่ยน่าจะตีไม่เข้าจริงด้วยครับ เดี๋ยวลองใช้กระบองไคโรดีครับ เห็นไคโรสกินะครับในการ์ตูนมันเป็นอุ้ยตีเข้าว่ะ คือกระบองเนี่ยกระบองไคโรสกิครับผม มาทำมาจากหินไคโรสกินะครับผมซึ่งในการ์ตูนครับหินไคโรครับผมมันจะตีพวกที่แบบมี พลังของผลไม้ปีศาจเข้านะโอเค ก็ถือว่ายึดตามหลักการ์ตูนดีครับผม ชิป ตึ๊บปึ๊บอย่าเข้านะเว้ยเขาก็ได้โอ้โหสบายแล้วครับลองใช้ดาบอารองมาดิเผื่อนบางเมื่อกี้โอเคครับถือว่าดาบอารองตีไม่เข้านะครับผม ผมต้องใช้กระบองไคโรตีนะครับผมโอเค ชึบชึบชึบเขาก็ได้เหรอทำไมหน้าตามันทุเรศขนาดนี้ครับในการ์ตูนมันหน้าตาดีกว่านี้เนี่ย โอ้โห ชิวๆอ่ะมันปกกล้วยเข้าปากเลยนะเข้าคุณได้โอเคผมรับ โอ้โหได้มา3โอ้โหเยอะมากครับโอเคแล้วนี่แหละอาวุธของเขาก็ได้เหรอ โอเคผมใช้อาวุธเขาก็ได้แล้วกันครับเท่อะ รับต่อแบบ เอาอะไรดีต่อไปตัวอะไรยังไม่ทำอ่ะ อันนี้มันง่ายไปอ่ะผมไม่เอาอ่ะไม่ใช่อะไรขี้เกียจรอมันเกิดนะ เอาเป็น private นี่คือใครวะค่า private เหรอไม่เอาอ่ะอันนี้ค่าใครเนี่ยปึ๊บรับมาดิโอเค โอ้โหมาเป็นแก๊งเลย <laughs> นะ โอเคเราใช้อาวุธของเขาก็ได้ตี ชิปมันก็ได้เมทเข้าอาลองนี่หว่าโอเค ในการ์ตูนมันสามารถใช้เป็นพิษได้ไหมเหรอวะจำได้อยู่เคยดูนะครับผมโอเคไม่เป็นไรครับโอเคเรามาตีมันกันต่อนะครับผมชึบชึบชึบ ปืนนี่ไม่มีกระสุนเว้ยถ้ามีกระสุนนี่ สุดยอดเลยนะครับแล้วมันเป็นไรครับมันติดอะไรครับติดสายเพื่อน ชึบกระโดดตี เอ้ยเข้ามานี่ เอ้ยไล่ค่าไล่ค่าโอ้โหถ้าเรามีปืนนั้นนายไม่รอดหรอกจริงๆบอกเลยเนาะ <laughs> ชึบชึบโอ้โหเดี๋ยวกลับมากิน ยำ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 กินยำหน้ากินยำหน้า นะครับตีกันต่อตีกันต่อยอยอชึบโอเค โอเคครับผม แล้วไงต่อวะ ก็กลับไปส่งเคสนะโอเค part นี้ก็มานั่ง <laughs> นั่งเก็บเคสนะผม ชึบชึบชึบโอ้ถ้าผลไร้ปีศาจผมยังอยู่มันก็โอเคนะเนี่ยคือผลไร้ปีศาจมันสู้บนดินได้ค่อนข้างโอเคครับผมแต่สู้ในน้ำนี่ไม่ได้เรื่องเลยครับ นะโหได้น้อยมากเลยว่ะ เอ้ยผมอยากเก็บเขาก็ได้อีกว่าเขาก็ได้แม่ง สุดยอดจริงนะครับ มา ถ้าใช้อาวุธตัวเองมันถ้าใช้อาวุธนี้มันตีเขาก็ได้เข้าป่าวะ ลองดูครับลองดู เขาคนได้เข้าคนได้เข้าป่าวะ ไม่น่าเข้าครับผมโอเคใช้ กระตุกโหนึกว่าตายซะแล้วใช้บองไคโรตีนะผมจึ๊บ ได้มา13ก็พอได้นะ เราล่อมันขึ้นมาดีกว่าครับเพื่อความสะดวกในการฆ่ามันง่ายๆครับผม โอเค ชืบชืบกระโดดตึงๆโคตรชิวอ่ะ <laughs> เอ้ย ชึบโอ้อย่าโอ้โหเกือบนึกว่าจะโดนมันตีซะแล้ว ปึ๊บปึ๊บ ตึงกระโดดตึงตึง <laughs> โอเคนะครับผม เดี๋ยวF5 F5โอ้โหตึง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 มาดิเขาก็ได้ <laughs> ตีไม่โดน โอ้ ยากยากเฮ้ย กดอะไรเนี่ย โอเค ชึบ F1 มา โอเคครับ ตีกันต่อครับผม เข้ามาอีก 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 คิดตะคอนอีก เอาที่สบายใจ ง่ายชิบหายเลยนะครับผม โอ้ <laughs> ไม่ค่อยยุ่งยากกันนะ เล่นเก็บเคสเนี่ย แล้วแบบได้เงิน เอ้ย ได้ค่าหัวมันเยอะแยะเลยอะ ดูดิ โดกิริ อ๋อ 160 แล้วครับ โอเคครับผม เดี๋ยว ผมเหลืออะไรยังไม่ทำอีก อันนี้ทำยังวะ ทำไม่ได้เหรอ ไม่เป็นไร เนี่ย อันนี้เก็บ อะไรช่างมันนะ แล้วก็อันนี้ อันนี้ยังไม่ทำอีก อาริด้า อ๋อ เหมือนมันจะเป็นตัวในเรือครับ ไอ้อาริด้าเนี่ย โอเคครับผม ดูเวลาคลิปก่อนครับ เดี๋ยว โอเคครับผมก็แปลว่า part นี้ก็จบ อันแต่เพียงเท่านี้ผมก็ถือว่ามาเคลียร์เคสแล้วกันครับผม เดี๋ยวเจอกัน part หน้าเราจะไปบุกเรือกันครับผมครับ สวัสดีครับ